ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ QC
ไอเนี่ยเซ็นเกินอะไรมาที่นอนกูเนี่ย
ขอโทษ
ชาวเน็ตครับดีเจเซ็นปากกาเกินมา
ไม่ได้ตั้งใจขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้โห
เขาอยากเซ็น
ขอโทษครับขอโทษ
เซ็นลายเซ็นใน
ตายแล้วตายแล้ว
ผู้ชมเครียดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบไปนึง
เฮ้ย
บ้านก็จะด่าปะ
ยังห่มอุ่นอยู่
เดี๋ยวเอาไปไหน
ไม่มึงจะเอาปากกาทำนี้เหรอ
อย่าตีกัน
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอซาก้าสกายนานิแล้วก็น้องบอนนี่เอมี่นะครับ
เสียวมากเสียวมากเลยจะโดนแทงตอนไหนไม่รู้นะอ้าวต้องมายังครับ เพลงจบไปแล้วเนี่ย
Sky Hands ฮ่าฮ่าฮ่า full of marker print นางนี้ทำ
ไม่จริงนะ